สวัสดีค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้ก็กลับมาพบกับสาวหนิงพารวยคือเก่าเนาะค่ะ มื้อนี้สาวหนิงพารวยสิพาท่านผู้ชม ไปติดตามแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ค่ำเนาะค่ะแม่ค่ำเพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะ เพิ่นฝันได้ประมาณ 2-3 มื้อเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นฝันเห็นเนาะค่ะ คนขี่ช้างมาค่ะ มากับช้างตัวบักใหญ่เพิ่นว่ามาหน้าบ้านเพิ่นแล้วก็มาเอิ่นชื่อเพิ่นเนาะค่ะค่ำค่ำเพิ่นว่า มาเอาลูกมึงเพิ่นว่าค่ะ เอิ่นแม่ค่ำนี่ไปเอาลูกหน่อยเนาะค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วแม่ค่ำเพิ่นบ่มีลูกน้อยค่ะ แต่ในความฝันเพิ่นเขาบอกว่าเป็นลูกเพิ่นเพิ่นว่าค่ะ เอาลูกมาให้ว่าซั่นแม่ค่ำเพิ่นก็ฟ้าวไปเพิ่นว่าฟ้าวไปเอาลูกมากินนมเนาะค่ะ ค่ะ แต่ในความเป็นจริงแล้วนะแม่ค่ำเพิ่นย่านช้างเพิ่นว่าค่ะย่านช้างแบบแห้งเพิ่นว่าค่ะ แต่ในความฝันน่ะ โดยคำที่ว่ามาเอาลูกมึงว่าซั่นลูกมึงให้อยากกินนมว่าซั่น เพิ่นก็เลยต้องบ่ย่านช้างเพิ่นว่าค่ะ ก็เลยตัดสินใจไปเอาลูก นำคนที่ขี่ช้างมาเนาะค่ะ ค่ะ เอาลูกมากินนมเพิ่นว่าแล้วคุณแม่เพิ่นก็ได้ตัวเลขค่ะ มาฝากท่านผู้ชมทางบ้านค่ะ และตัวเลขตัวนั้นสิเป็นตัวใดสาวนิ้งกับบ่พลาดค่ะ สาวนิ้งก็สิพาท่านผู้ชมไปติดตาม รับชมรับฟังความฝันของแม่ค่ำพร้อมๆกันกับสาวหนิงเนาะค่ะ ค่ะ แต่ก่อนที่สิไปฟังความฝันของแม่ค่ำสาวหนิงก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้กับสาวหนิงพารวยนำในเด้อค่ะ ค่ะ และตอนนี้แม่ค่ำเพิ่นก็นั่งถ่ายอยู่ยังบ้านของเพิ่นเนาะค่ะ เพื่อที่สิบอกความฝันสู่ท่านผู้ชมทางบ้านฟังแล้ว เพื่อเป็นการบ่เสียเวลาก็ไปรับชมรับฟังความฝันของแม่ค่ำพร้อมๆกับสาวหนิงด้วยค่ะ ไปสวัสดีค่ะ คุณแม่ค่ำค่
ค่ะ
สวัสดีครับ
ะ
ค่ะสวัสดี
แม่ค่ำครับสวัสดีครับ
ค่ะมื้อนี้ช่องสาวหนิงพารวย
ทองพูน Channel ครับ
ค่ะมาติดตามแนวทางตัวเลขความฝันกับแม่ค่ำเนาะค่ะเป็น
ครับ
ค่ะ
คลิปแรกของแม่ค่ำค่ะในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 ค่ะแม่ค่ำเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีแล้วว่าซั่นฝันได้จักมื้อเนาะคุณแม่
ได้2-3 มื้อนี่ล่ะ
2-3 มื้อเนาะค่ะ ค่ะคุณแม่ฝันจังไดเว้าสู่ฟังหน่อยค่ะ
ค่ะ ฝันว่าหมู่ไทบ้านเพิ่นห้องได้ยินแต่เสียงเพิ่นว่าช้างมาช้างมา
ค่ะ
บ้านก็เลยออกไปซองซองนั่นช้างนั่นเอาลูกมาให้นะมากับอันควานช้างนั่นล่ะเพิ่นว่ายายค่ำเพิ่นว่าเพิ่นเอิ้นหาชื่อ
ค่ะ
มาเอาอันลูกเจ้าเด้อลูกเจ้าอยากกินนมเพิ่นว่า ก็เลยแม่ก็เลยย่างไปหาอันน้ำเพิ่นทั้งๆที่ย่านช้างและ
ค่ะ
ในโตบ่ได้ฝันน่ะ
ค่ะ
ย่านช้างก็บ่ได้อันนี้แล้วตัวนี้เนี่ยบ่ได้ย่านหยังเลยไปเอาเลยไปเอาลูกมามันมาก็มานอนให้กินนมทีละ
ค่ะ ในความเป็นจริงนั่นคุณแม่นี่ย้านช้าง
แม่น
แต่ว่าในความฝันนั่นย้านช้างปานใดก็ต้องไปเอาลูก
ไปเอาลูกเพราะว่าเพิ่นว่าลูกเจ้าของ
เอามากินนม ค่ะ แต่ที่จริงแล้วคุณแม่นี่บ่มีลูกน้อยเนาะ
บ่
ค่ะ แต่เพิ่นว่าเป็นลูกของคุณแม่
ค่ะ
คุณแม่ก็ได้ไปเอามานำเพิ่น
ค่ะ
อืม
ลูกน้อยเป็นแม่หญิงหรือผู้ชายครับแม่
ผู้หญิงมายืนอยู่อันเพิ่นเอา
ผู้หญิง
ค่ะ
สร้างมายืนอยู่สี่แยกพอดีนะ
อืม ค่ะ
เพิ่นก็ฟอนแม่ยายคำแม่ยายคำเพิ่นว่ามาเอาลูกเจ้าเด้อเพิ่นว่าเอิ้นฮอดชื่อ
อืม
อ๋อค่ะ
รู้จักฮอดชื่อ
จักฮอดชื่อ
ลักลักเห็นซากมั้งครับ
ก็เห็นน่ะโตสร้างเนาะเพิ่นอันเอาลูกมาให้แต่เพิ่นก็ไปแม่ก็เอาลูก
อ๋อเห็นตัวซากพร้อม อืม
ค่ะ
มานอนกินนมบัดนี้
ครับ
ค่ะ ช้างจักโตคะคุณแม่
สร้างตัวเดียว
ช้างตัวเดียว
ตัวเดียวตัวใหญ่แม่นบ่
ตัวเดียวตัวใหญ่ควานสร้างเพิ่นก็เอาลูกมาให้เพิ่นว่ามาเอาลูกเจ้าเด้อแม่ยายคำเพิ่นว่ายายคำเพิ่นว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็เลยไปหาเอาน้ำเพิ่นมานอนกินนมอยู่นี่ล่ะอยู่แค่อยู่บ้านนี่หน้าบ้านนี่ล่ะ
อืม
อืม
แล้วจั่งใดต่อคะคุณแม่
ก็บ่มีแล้วมีเท่านั้น
อืม
อืมฝันสั้นๆ
ทีล่ะก็เลยว่า
ฝันสั้นๆบ้านนี้
ฝันกัน แบบฝันเห็นสร้าง
อืม
ตัวเลข คุณแม่ให้ตัวใดครับ
142แล้ว
142 1นี่มาจากเด็กน้อย
มาจากเด็กน้อย
ค่ะ
สร้างกับสี่แยกนั่นกะว่าสี่สี่
4
ค่ะ
ครับ
เอา441ก็ได้
อืม
ค่ะ แล้วสองล่ะคะ มาแต่ไส
สองกับเด็กหน่อยกับพ่อใหญ่นั่นเด้มาสองคนตอนแรก
อืม คุณแม่เพิ่นตีให้142
อ๋อ 142
142
142
ค่ะ แล้วเลขสองตัวล่ะคะคุณแม่
เลขสองตัวเอา4 4 4 2 42ก็ได้44ก็ได้
อืม42 ก็ได้44
42 44 เนาะค่ะ
4 14 14ข้างหน้า
14ค่ะ
อายุแม่เท่าใดครับ
14 42 44เลขสองตัว
ครับ
แม่น
แม่น
ค่ะ บ้านเลขที่ล่ะคะ
บ้านเลขที่39
บ้านเลขที่ 39เนาะค่ะ
39 อายุแม่เท่าใดครับ
อายุแม่62ทับ
62
62เขาที่เขา63ปีสิมานี่แหละ
ครับ 62เนาะครับ
ค่ะ 62 ค่ะ
62 63
62 ครับ
ค่ะ
นี่ก็เป็นตัวเลขของคุณแม่นะครับเนาะ
ค่ะ
ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางเนาะค่ะ เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ค่ำค่ะ
ครับ
ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟัง ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับคุณแม่ เบิดสุขูสุคนค่ะ ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นี่ค่ะ ค่ะ ขอบคุณคุณแม่หลายๆ คุณแม่บ่แพงตัวเลขเนาะค่ะ ให้มีโชคมีลาภนำกัน
บ่แพงให้หยังเอาเลขเอาโชคเอาลาภทุกผู้ทุกคนตัว
ครับ ครับ
ค่ะ
รวยๆรวยๆทุกผู้ทุกคน
ครับ
ค่ะ สาธุ สาธุ สาธุค่ะ
ครับผม คุณแม่ฝันเห็นช้างบ่แน่เด้อครับอาจจะได้โชคใหญ่ก็ได้ครับผมเพราะว่าเห็นช้างเนาะครับ
สร้างใหญ่ได้บ่มีสร้างหน่อยได้สร้างใหญ่
อืม
ค่ะ
ตัวเดียวค
ช้างใหญ่ตัวเดียว
อืม
วานสร้างเพิ่นพาเด็กหน่อยมานะเพิ่น
คุณ ครับ
ค่ะ
ก็ว่าลูกแม่เด้
อืม
ค่ะ
บ่แน่เพิ่นอาจจะเอาโชคใหญ่มาให้ก็ได้ครับ
เพิ่นเอิ้นชื่อพร้อม
ครับผม
อืมเอิ้น
แ
ครับ
ชื่อพร้อม
ต่ว่าแม่ก็ซื้อไว้อยู่ 44ก็ซื้อ41ก็ซื้อ
อืม ครับ
บาดนี้ซื้อไว้แล้วฝันดีบ่คุณแม่
ก็ฝันอยู่
อืม
ฝันจั่งใดน้อซื้อเลขไว้แล้วมาฝันจั่งใดน้อ
ก็ฝันว่ามีแต่คนเอาหยังมาให้กินติ
อืม
โอ้ เว้าสู่ฟังแหน่คุณแม่ เว้าสู่ท่านผู้ชมฟังแหน่ว่าซื้อเลขไว้แล้วนี่ฝันแนวใด
ก็ฝันว่าได้กินเพิ่นก็เอานั่นอันนี้มาให้กินสู่กินบ่จักขนมขยังนี่ล่ะเพิ่นเอามาสู่กินเพิ่นสิเอาโศกเอาลาภนำเพิ่นสิมานๆบ่
อืม ครับ ครับ
อืมแต่ฝันดีเนาะค่ะ
เพราะว่าคุณแม่ครับเพราะว่าคุณแม่เพิ่น
จะฝันดี
ค่ะ
ได้ซื้อลอตเตอรี่
ซื้อลอตเตอรี่นี่ซื้อตัวใดไว้แหน่คะคุณแม่
41 41 กับ
41
41
44
กับ 44
อืม ครับ
แม่น
ซื้อไว้แค่สองขุม
41 44
สองคุ้มแต่ว่าสี่ใบ
ครับ
4ใบเนาะค่ะ
คุณแม่
ค่ะ
อืม
อาจจะได้โชคใหญ่
ค่ะ
กับช้างก็ได้ครับผม
ค่ะ
ช้างนำโชค
ครับผม
ค่ะช้างนำโชคเนาะ
ครับ
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณคุณแม่ค่ำหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณแม่คำหลายๆ
คุณแม่ค่ะก็มาสรุปแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ค่ำค่ะ แม่ค่ำเพิ่นฝันเห็นผู้เฒ่าเนาะค่ะ ขี่ช้างมาเพิ่นว่า ตัวบักใหญ่เพิ่นว่า ขี่มาเฮือนเพิ่นมากับเด็กน้อยว่าซั่นเด็กน้อยผู้หนึ่งเนาะค่ะ แล้วก็เอิ้นเพิ่นค่ะ เอิ้นว่า ค่ำค่ำว่าซั่นมาเอาลูกว่าซั่น เพิ่นว่าเด็กน้อยผู้นั้นเป็นลูกของแม่ค่ำเนาะค่ะ แต่ในความเป็นจริงบ่แม่นเนาะค่ะ แม่ค่ำได้ยินจังซั่นจากที่ย้านช้างแฮงเพิ่นว่า เพิ่นก็ได้ไปเอาเนาะค่ะ ไปเอาลูก เพิ่นว่าเอาลูกมานั่งกินนมอยู่แค่หน้าบ้าน เพิ่นว่าค่ะ ค่ะ แล้วคุณแม่เพิ่นก็ได้ตัวเลขมาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะ ก็คือ 142 142 เป็นเลขตีจากฝันค่ะ แล้วก็44 44เพิ่นก็เป็นเลขตีจากฝันค่ะ 1414เลขตีจากฝันค่ะ 4242 เป็นเลขตีจากฝัน แล้วก็41 41 เป็นเลขตีจากฝันเนาะค่ะ ตัดเลน ในส่วนของ 142 ค่ะ ค่ะ คุณแม่เพิ่นว่า เพิ่นได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ค่ะท่านผู้ชม เพิ่นได้ซื้อลอตเตอรี่ไว้44กับ41เพิ่นว่าค่ะ แล้วเพิ่นก็ฝันเนาะค่ะ เพิ่นซื้อลอตเตอรี่ไว้4ใบ แล้วเพิ่นก็มาฝัน ฝันว่าตาคนเอาหยังมาให้กิน เพิ่นว่าค่ะ ได้กินได้อยากได้กินอาหารได้กินผลไม้เนาะค่ะ ได้กินเพิ่นว่าค่ะ ถ้าฝันแนวนี้ปกติแล้วเลขมันสิเข้าเพิ่นว่าค่ะ เพิ่นสิถือเลขเพิ่นว่าเนาะค่ะ เพิ่นสิมีโชคเพิ่นว่าถ้าฝันแนวนี้เนาะค่ะ หลังจาก ซื้อลอตเตอรี่ไว้แล้วเนาะค่ะ กลับมาบ้านกลับมาฝันเพิ่นว่าค่ะ ค่ะนี่ก็เป็นแนวทางตัวเลขความฝันของแม่ค่ำค่ะ ที่เพิ่นให้กับท่านผู้ชมทางบ้าน ได้รับชมรับฟังก็ขอให้มีโชคมีลาภได้รางวัลใหญ่กับแม่ค่ำเบิดสุผู้สุคนค่ะ ในงวดวันที่ 16 ธันวาคม 2566 นี้เนาะค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมว่า 1 กับ 7 เป็นตัวเดียวกันค่ะ 1 กับ 7 เป็นตัวเดียวกันค่ะ อย่าลืมว่า1กับ 7 เป็นตัวเดียวกันเนาะค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้สาวนิ้งก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง คลิปของสาวหนิงพารวย จงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง อายุมั่นขวัญยืน มีโชคมีลาภเฮ่งเฮ่งมันมันปังปังร่ำรวยร่ำรวย ถูกหวยสุขหูสุขคนเด้อค่ะเด้อ ค่ะสุดท้ายนี้สาวนิ้งก็ขอฝากท่านผู้ชมกดติดตาม กดถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับสาวหนิงพารวย ได้เฮ็ดคลิปดีๆมาให้กับท่านผู้ชม ได้รับชมรับฟังต่อไปค่ะ ขอบคุณค่ะ